ใช่โดนแอปกับอัน แผนกพยาบาลครับสีเหลืองเป็นลมครับเตครับ สีที่เสร็จแล้วนะครับส่งตัวแทนไปรับเม็ดเล่นะครับ สีที่เสร็จแล้วส่งตัวแทนไปรับเม็ดเล่นะครับ ที่สวัสดิการร้านค้านะครับสีที่เสร็จแล้ว เอาจำนวนไปด้วยนะครับจำนวนกี่คนไปรับเลย ที่เสร็จแล้วสีอะไรจะไปรับส่งตัวแทนไปได้เลยนะครับตอนนี้
จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริบลงยังคงยืนได้ รากหลั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนินเนา เพราะเรา มี ราก วัฒนธรรมไทย เรา คอยสืบสานมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก ในโลกนี้คงมีพระองค์เพียงองค์เดียว และก็คงไม่มีพระราชาองค์ใด ที่ทุ่มเทเวลาทำเพื่อพวกเรามากมายโชคดีที่เราได้เกิดเป็นคนไทย จากกี่ครั้งที่สามารถทำให้ท่านรู้ได้ ว่าพวกเราจงรักภักดีแค่ไหน จากกี่ครั้งที่สามารถเธอมาวางไว้ที่ดวงใจ เพื่อดวงไทยทุกหัวใจ
ไป
รู้ได้ ว่าพวกเรา จงรักภักดีแค่ไหน จากกี่ครั้งที่สามารถเธอมาวางไว้ที่ดวงใจ เพื่อดวงไทยทุกหัวใจ
จบใช่ไหมครับปรบมือให้สีน้ำเงิน